หวัดดีจ้าพี่น้อง เห็นแล้วจ้า ป่าผักกะแตน เก็บผักตั๊กแตนพี่น้อง เห็นบ่ ป่าตั๊กแตน ตั๊กแตน ตั๊กแตน หกหกเลยพี่น้อง พวกเป็นป่าอยู่คือหกแท้ <laughs> เห็นบ่ ตั๊กแตนพี่น้อง แซ่บเด้อพี่น้อง มาเข้าแล้ว สิฟาดลาบกุ้งมื้อแลง <laughs> เพิ่งจะเห็นพี่น้องเอ้ย ไกลบ่ไกล พอไกลวินตก นี่ นี่ หกอยู่เด้อพี่น้อง หกก็เอา แซ่บพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ปื๊ด เบิ่งพี่น้องพุ้นน่ะ อาด พ้อบัดนี้มาหลายแท้ โอ้ย พี่น้อง คักบ่บาดเนี่ย พ้อดง พ้อดงผักตั๊กแตนแล้วพี่น้องเอ้ย อันดงอีหยังก็ ดงผักกาดสนิมก็รู้แล้ว แถวบ้านยายบ่มี ต้องนั่งรถไป ไปไกลเติบละ คักบ่บัดนี้ พ้อแล้วเนาะพี่น้อง เหลือแต่ผักกูดบัดนี้ <laughs> เบิ่ง เพิ่นค่อนข้างสิแก่เด้พี่น้อง ตำแยก็มี เออเอออาอาอยู่ มาเห็นก็สิแก่แล้วเนาะพี่น้อง ตำแยขวางทางเฮา เอาอ่อนๆ ฮู้แล้วบัดนี้เนาะพี่น้อง นับแต่นำหาธรรมแท้อยู่ใกล้บ้านเจ้าของนี่ล่ะ มาพ้อตอนแก่อีกแล้วพี่น้อง <laughs> บ่เป็นหยัง พอเล็มได้กินอยู่จ้า ปีหน้าแก่ทีใหม่เนาะพี่น้อง อุ้ย ตำแย ตำแย นั่นน่ะ อุ้ย อันนี้ดงเพิ่นเด้นี่เนาะ ได้ส่ำนี้ก็เอาพี่น้องนี่ เห็นบ่ นี่ ได้กำหนึ่งพี่น้อง ยายสิพามาเก็บสมุนไพรจ้า สมุนไพร อุ้ย ลืมใส่ถุงมือกันพี่น้อง พี่น้อง ยายไปหาหมอ อันนี้ต้นหางอิหยังเกาะ หางอิหยังเนาะ หางม้า เพิ่นยาสมุนไพรเกี่ยวกับลำไส้พี่น้อง เพิ่นว่ายายถามหมอว่าเอาไปเพิ่นเบิ่ง เกี่ยวกับกระเพาะ กระเพาะล้างลำไส้แหมพี่น้อง ระบบขับถ่ายดีเนี่ย เพิ่นว่ายามเช้ากินช้อนชากาแฟเพิ่นนะ กินทุกเช้ายามเช้า แต่ถ้าคนธาตุหนักระบายยากถ่ายยาก เพิ่นบอกว่า แต่สำหรับยายนี่ อาทิตย์แรกให้กินยามเช้าลิตรหนึ่งแหมพี่น้อง ถ้าคนธาตุหนักเด้ อาทิตย์หนึ่ง ยามเช้า มื้อละลิตร 2 ลิตร หลังจากอาทิตย์หนึ่งไปแล้วเบาให้ผ่อนลง นี่ ล้างลำไส้ ยายถามหมอมาแล้ว ดีพี่น้อง เดี๋ยวยายสิเอาหน้าหมอให้เบิ่งเด้อ ยายบอกถ่ายรูปการันตี การันตีถ่ายรูปเป็นอันโพสต์ให้ยายแน่ว่าซั่น ครับ ครับ ว่าซั่นหมอว่า หญ้าหางม้าเด้นี่ รถ เก็บไปตากแห้งไว้เด้อพี่น้อง ลำไส้เพิ่นว่าเกี่ยวกับกระเพาะนี่ล่ะ ยายมาเก็บเอาไปตากแห้ง เอาไปตากแห้งไว้พี่น้อง ยามมี เอาไปอบแห้งไว้ ใส่โหลไว้ ต้มกิน ยายเป็นคนธาตุหนัก ถ่ายบ่แม่นถ่ายเป็นน้ำเด้พี่น้อง ถ่ายธรรมดามอนๆ นี่แหม ยายลองแล้ว แล้วเอาไปให้หมอเบิ่งนำ เพิ่นเว้าขึ้นเลย เพิ่นเห็นเพิ่นเว้าขึ้นเลยว่าเกี่ยวกับกระเพาะ ยายก็เลยว่า กระเพาะนี่หมายถึงล้างลำไส้บ่หมอ ครับ ว่าซั่น เป็นยา หญ้าหางม้าพี่น้อง กินแรกๆ ใหม่ๆ ผู้ใดธาตุหนักกะ มื้อละแก้วไปพี่น้อง บ่ต้องผสมน้ำตาลเด้อ ขมปานใดก็กินโลด <laughs> บ่ต้องใส่น้ำตาลมันล่ะ เป็นยา เฒ่าแก่มาแล้วก็หาสมุนไพรไว้ รักษาเจ้าของคือว่าพี่น้อง เป็นหยังมามันยาก รักษาไว้ก่อนสิเป็นจั่งซี้นะ ต้มกินแบบข้นๆ เลยล่ะพี่น้อง ยายต้ม 10 นาที แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้ 5 นาที ให้เพิ่นอุ่นๆ ต้มแล้วปิดแก๊สแล้วก็ปิดไว้ แช่ไว้ 5 นาที แล้วค่อยเอามาดื่มกิน บ่แม่นว่าต้มแล้วเอามาดื่มเลยกินเลยเด้ ปิดฝาไว้ 5 นาที 10 นาที พอเพิ่นอุ่นๆ ยังค่อยกินน่ะนะ ค่อยดื่มน่ะนะพี่น้อง เอาข้นๆ เลย 10 นาที ต้มโดนๆ ต้มจนว่าสีเพิ่นออกเหลืองๆ ขมเป็นยา ล้างลำไส้ ผู้ใดธาตุหนัก บ่ถ่าย บ่ขี้ บ่เหี่ยว เนี่ย กินเลย หญ้าหางม้า ยายการันตี เดี๋ยวสิเอาหน้ารูปหมอให้ลงให้เบิ่ง ยายสิเว้าไปให้ฟัง พ่อใหญ่ตั๋วยายว่าไปหาหมอฟันพะนะ ไปหาหมอยา ไปหาหมอตรวจโรค เพิ่นเอาเครื่องอันน้อยๆ แหมพี่น้องตรวจแหม เพิ่นเอายา ยาอิหยังก็ลืมแล้วล่ะ พ่อใหญ่เอายาฝุ่นฟันสิงโตที่ยายเฮ็ดเป็นกระปุกไว้ ลาวเอาไปให้นำแหม ลาวเอาไปให้เพิ่นวิจัยเบิ่ง ให้ยายจับยาฝุ่น หนีบ หนีบ หนีบไว้จั่งซี้ ให้จับจั่งซี้ เครื่องโครตอนคือจั่งอันเขาตรวจอิหยังก็พี่น้อง จับผิดคนนั่นแหม เอิ้นอิหยัง เครื่องอิหยัง ซินโครตอนเครื่องน้อยๆ สี่เหลี่ยมนั่น อันนี้ดี เพิ่นว่าแก้เกี่ยวกับกระเพาะ แต่ว่ายาฝุ่นน่ะ เกี่ยวกับโรคตับ เป็นตับ เพิ่นว่า รักษาตับ ฟังเด้อพี่น้อง รักษาตับ รักษาตับ อันต้นหญ้าฟันสิงโตรักษาเด้อ พ่อใหญ่ไปนำกัน เชื่อบ่เชื่อ พ่อใหญ่ลาวเก็บไปให้พี่ชายลาวเบิ่งนั่น <laughs> มาจากหมอแล้วมาลุยเลยเด้พี่น้อง มาจากหมอแล้วมาลุยเลย เห็นบ่ ลุยเก็บหญ้าหางม้าเนี่ยนะ โทรศัพท์หากัน เพราะว่าเพิ่นการันตีแหม เจ้าการันตี ข้อยขอถ่ายรูปให้เจ้าถือกวดให้ข้อยได้บ่ ว่าซั่น ได้ครับ ว่าซั่น หมอว่า เห็นบ่ อยู่นี่เป็นป่าอยู่ เห็นบ่ แม่นเบิดนี่ เห็นบ่ งามบ่พี่น้อง สรรพคุณเพิ่นดีหลาย ยายก็มาเก็บอีกแล้ว เบิ่ง ห้าวเอา พ่อใหญ่หวานบ่งาม บ่งามก็ซ่าง มีเวลาไปทางอื่นดอก เดี๋ยวสิไปพาพี่น้องไปเก็บดอกแคเด้อพี่น้อง ดอกแคออกแล้ว ดอกแคป่า ยามมี จักหน่อยก็บ่มีแล้วเด้พี่น้อง หาไว้ แนวบ่ได้ซื้อ มันมีประโยชน์ เฮาก็กินวัดลัดโรคไว้แหมพี่น้อง เกี่ยวกับกระเพาะลำไส้ ล้างลำไส้ติจ๊ะครับ ว่าซั่นหมอว่า ลำไส้หมายถึงหยัง ขี้บ่ออก ถ่ายบ่ออกบ่หมอ ล้างลำไส้บ่ นายว่าจั่งซี้ <laughs> ครับ ว่าซั่น ล้างลำไส้พะนะ เพิ่นว่าให้ยาย กินมื้อละ 2 ช้อน ยามเช้าอะกิน 1 ช้อนชากาแฟ ว่าซั่น ยายก็เลยว่า เออ ใหม่ๆ อยู่ ให้ข้อยฟาดจักลิตรก่อน <laughs> ในใจยายดอกว่า เพราะว่ายายธาตุหนักนะ ถ่ายยากแหมพี่น้อง ยายก็เลยว่าเดี๋ยวให้ข้อย บ่ได้บอกเพิ่นดอกว่า คิดในใจเอา ให้ข้อยฟาดจักสองมื้อ มื้อละลิตรเกินว่าซั่น เอ้า ยายก็กินอีหลีก็ระบายออกดีเด้พี่น้อง เยี่ยวดี ถ่ายดีแหม ถ่ายธรรมดาเด้ บ่แม่นถ่ายแบบน้ำโจกๆ บ่แม่น ถ่ายธรรมดาเฮานี่มันลื่นดี โทษเด้อพี่น้อง เว้าชัดโพด <laughs> ยายขอโทษเด้อพี่น้อง ยายเว้าเสียงดัง ขอโทษหลายๆ เด้อจ้า ยายตื่นเต้น เทิงตื่นเต้นเทิงเมื่อย ถอนเอา ถอนเอา คันว่ายาดีก็หูตั้งเลยเด้ยาย เอาไว้ถ้ากินนั่นน่ะ ถามว่ามันแก้ได้บ่ก็ลองเบิ่ง ต้มน้ำข้นๆ จักลิตรน่ะ 10 นาทีเนี่ยต้มเบิ่ง ต้มแล้วแช่ไว้ ปิดหม้อไว้ 5 นาที หรือพอน้ำอุ่นๆ น่ะ จั่งค่อยเอามากิน ห้ามชงน้ำตาลเด้อ ก็แล้วแต่เถาะว่า เว้าถึงอยากให้เพิ่นเป็นยาไวๆ นะ ลมวอยๆ ยามแลง เดี๋ยวไปเหลืองๆ มีแต่ดอกหญ้าเด้พี่น้อง เห็นบ่ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง หลายๆ แล้ว ยายก็สิลาพี่น้องส่ำนี้เนาะจ้า พ้อกันคลิปใหม่จ้าพี่น้อง บ๊ายบาย